สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ มาดู ผ้าคลุมรถของเราครับเราจำหน่ายผ้าคลุมรถ หลายรุ่นหลายแบบนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอ เป็นผ้าตัวนี้ครับเขาเรียกผ้าเซนโซลอนนะครับ ก็สามารถคลุมได้ทั้ง รถเก๋งรถกระบะนะครับเราตัดให้ตรงรุ่นแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เราคลุมนี้ เป็นกระบะ4ประตูมีแครี่บอยนะครับ ผ้าที่เราคลุมให้ลูกค้าอยู่นี้เรียกว่าผ้าเซนโซลอนนะครับ เป็นผ้าที่มีเส้นใยนะครับ มีเส้นใยที่เหนียวทน แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวเนื้อผ้าสามารถดึงได้นะครับ ดึงได้กระชากได้ครับตัวเนื้อผ้ากันน้ำ 100% นะครับ ลูกค้าสามารถคลุมในร่มก็ได้ในกลางแดดก็ได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าก็ทนแดด สำหรับลูกค้าที่เน้นกันฝุ่นนี่คลุมในร่มนี้อายุการใช้งานนานมากๆนะครับ ถ้าคลุมกลางแจ้งตลอดเวลาอายุการใช้งานก็จะอยู่ประมาณราวๆสัก2 ปีนะครับ ถ้าในร่มก็จะอยู่นานมากกว่านั้นนะครับ และที่สำคัญเราตัดให้ตรงรุ่นด้วยนะครับ อย่างรถรุ่นนี้นะครับคันนี้เจ้าของ ต่อผ้านะครับ ก็คือต้องการให้ผ้ามันปิดล้อแม็กนะครับแล้วก็ให้โผล่แค่ ตัวล้อยางดำ หน่อยนึงนะครับ เราก็ตัดให้นะครับในกรณีสั่งพิเศษแบบนี้เราจะบวก ราคาเพิ่มนะครับ คันนี้ D-Max 4 ประตูมีหลังคานะครับ ราคาขายอยู่ที่ 3,000 บาทถ้วนครับ เราตัดให้ได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะมีแหลกหลังคาหรือว่ามีอุปกรณ์เสริม ก็สั่งเรามาได้นะครับ หรืออย่างตระกูลเบนซ์ก็จะอาจจะมี ตัวโลโก้โผล่ขึ้นมาตรงฝากระโปรงแล้วก็เจาะให้นะครับแล้วก็ รถบางรุ่นที่ไม่สามารถพับเสาอากาศได้ก็ สั่งเราได้นะครับ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ แสดงว่าช่างเราก็
เขา
ใกล้เคียง
ก็ตัดนะเขามีประสบการณ์เขาก็จะอ่านรู้ไง
ใกล้เคียงอยู่
ว่าให้ มิดแม็กหน่อยปล่อยแก้มยางหัวหน่อย
โอ้ อันนี้คือคันแรกเลย
อะไรนะคนก็ถ่ายไปแล้วก็ ผมก็มีอันนั้นอีกทีนะผมก็มี ผ้า
อ๋อ
ผมอันน่ะที่เป็นโปสเตอร์อย่างนู้นน่ะผมก็มาใส่อีกทีนะอย่างเงี้ยน่ะมาคมอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เออ ส่วนใหญ่ถ้าขาดก็จะขาดข้างบนก่อน
แมว
อ๋อแมว
มาขวน มันก็ไม่โดนราคาไม่นั่งขวดอะ
อ๋อ
แล้วผม ก็จะ แย้มกระจกไว้สัก4 บานเลยสักนิ้วหนึ่ง